พระธรรม1โครินธ์บทที่14จงดำเนินในวิถีแห่งความรัก และใฝ่หาของประทานฝ่ายจิตวิญญาณอย่างกระตือรือร้น โดยเฉพาะการเผยพระวจนะ เพราะผู้ที่พูดภาษาแปลกๆไม่ได้พูดกับมนุษย์ แต่ทูลต่อพระเจ้า อันที่จริง ไม่มีใครเข้าใจสิ่งที่เขาพูดเลย เขากล่าวข้อล้ำลึกด้วยจิตวิญญาณของเขา แต่ทุกคนที่เผยพระวจนะนั้นกล่าวแก่คนทั้งหลายเพื่อทำให้พวกเขาเข้มแข็งขึ้นเพื่อให้กำลังใจและเพื่อปลอบโยน ผู้ที่พูดภาษาแปลกๆเสริมสร้างตัวเอง ส่วนผู้ที่เผยพระวจนะเสริมสร้างคริสตจักร ข้าพเจ้าอยากให้ท่านทุกคนพูดภาษาแปลกๆได้ แต่ที่ยิ่งกว่านั้นข้าพเจ้าอยากให้ท่านเผยพระวจนะได้ ผู้ที่เผยพระวจนะนั้นยิ่งใหญ่กว่าผู้ที่พูดภาษาแปลกๆเว้นแต่เขาแปลภาษานั้นๆได้เพื่อคริสตจักรจะได้รับการเสริมสร้าง พี่น้องทั้งหลาย หากข้าพเจ้ามาหาท่านพร้อมกับพูดภาษาแปลกๆข้าพเจ้าจะอำนวยประโยชน์อันใดแก่ท่านนอกจากว่าข้าพเจ้าจะนำการทรงสำแดงหรือความรู้หรือการเผยพระวจนะหรือถ้อยคำสั่งสอนมาให้ แม้แต่สิ่งที่ไม่มีชีวิตก็เปล่งเสียงได้ ตัวอย่างเช่นขลุ่ยหรือพิณ ใครจะรู้ว่าเขากำลังบรรเลงทำนองอะไรหากไม่เล่นตามโน้ตให้ชัดเจน และถ้าแตรศึกเป่าเรียกไม่ชัดเจนใครจะเตรียมพร้อมออกรบ ท่านทั้งหลายก็เช่นกัน หากท่านพูดด้วยถ้อยคำที่คนไม่เข้าใจ ใครจะรู้ว่าท่านกำลังพูดอะไร ท่านก็ได้แต่พูดลมๆแล้งๆ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าในโลกย่อมมีภาษาสารพัดแบบแต่ไม่มีภาษาไหนที่ปราศจากความหมาย หากข้าพเจ้าจับใจความที่เขาพูดอยู่ไม่ได้ข้าพเจ้ากับผู้พูดก็เป็นคนต่างภาษากัน ท่านทั้งหลายก็เช่นกัน ในเมื่อท่านใฝ่หาของประทานฝ่ายจิตวิญญาณ ก็จงพยายามที่จะเป็นเลิศในของประทานซึ่งเสริมสร้างคริสตจักร ด้วยเหตุนี้ผู้ใดพูดภาษาแปลกๆได้ ควรอธิษฐานขอให้เขาแปลสิ่งที่เขาพูดได้ด้วย เพราะถ้าข้าพเจ้าอธิษฐานด้วยภาษาแปลกๆจิตวิญญาณของข้าพเจ้าอธิษฐานแต่ไม่มีผลต่อความคิดของข้าพเจ้า ฉะนั้นข้าพเจ้าควรทำอย่างไร ข้าพเจ้าจะอธิษฐานด้วยจิตวิญญาณแต่ข้าพเจ้าก็จะอธิษฐานด้วยความคิดเช่นกัน ข้าพเจ้าจะร้องเพลงด้วยจิตวิญญาณแต่ข้าพเจ้าก็จะร้องเพลงด้วยความคิดเช่นกัน ถ้าท่านสรรเสริญพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณของท่าน คนที่ไม่รู้ไม่เข้าใจจะกล่าวอาเมนขานรับการขอบพระคุณของท่านได้อย่างไร ในเมื่อเขาไม่รู้ว่าท่านพูดอะไร ท่านอาจจะขอบพระคุณได้อย่างดีเยี่ยมแต่ไม่ได้เสริมสร้างคนอื่น ข้าพเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าที่ข้าพเจ้าพูดภาษาแปลกๆมากกว่าพวกท่านทั้งหมด แต่ในคริสตจักรข้าพเจ้าขอพูดสัก5 คำที่คนฟังเข้าใจได้เพื่อสอนคนอื่นดีกว่าพูดหมื่นคำเป็นภาษาแปลกๆพี่น้องทั้งหลายเลิกคิดแบบเด็กๆเสียเถิด ในเรื่องความชั่วจงเป็นทารก แต่ในด้านความคิด จงเป็นผู้ใหญ่ ตามที่มีเขียนไว้ในบทบัญญัติว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า เราจะพูดกับชนชาตินี้ผ่านทางคนต่างภาษา ผ่านริมฝีปากของคนต่างชาติแต่กระนั้นเขาก็ยังจะไม่ฟังเรา ฉะนั้นการพูดภาษาแปลกๆจึงเป็นหมายสำคัญไม่ใช่สำหรับผู้เชื่อแต่สำหรับผู้ที่ไม่เชื่อ แต่การเผยพระวจนะนั้นสำหรับผู้เชื่อไม่ใช่ผู้ที่ไม่เชื่อ ด้วยเหตุนี้หากทั้งคริสตจักรมาประชุมกันและทุกคนพูดภาษาแปลกๆแล้วคนที่ไม่เข้าใจหรือผู้ที่ไม่เชื่อเข้ามาจะไม่หาว่าท่านเสียสติไปหรือ แต่ถ้าหากผู้ที่ไม่เชื่อหรือคนที่ไม่เข้าใจเข้ามาขณะที่ทุกคนกำลังเผยพระวจนะ ทั้งหมดนี้ก็จะทำให้เขาสำนึกว่าเขาเป็นคนบาป และทั้งหมดนี้จะพิพากษาเขา และความลับต่างๆในใจเขาจะถูกตีแผ่ ดังนั้นเขาจะกราบลงนมัสการพระเจ้าและร้องว่าพระเจ้าสถิตท่ามกลางพวกท่านจริงๆพี่น้องทั้งหลายแล้วเราจะว่าอย่างไรดี เมื่อพวกท่านมาประชุมกันทุกคนมีเพลงสดุดีหรือคำสั่งสอนการทรงสำแดงภาษาแปลกๆหรือการแปลภาษาแปลกๆทั้งหมดนี้ต้องทำเพื่อให้คริสตจักรเข้มแข็งขึ้น หากใครจะพูดภาษาแปลกๆจงพูดแค่2 คนหรืออย่างมากที่สุด3 คน โดยพูดทีละคนและต้องมีคนแปลความ หากไม่มีคนแปลผู้พูดควรอยู่เงียบๆในคริสตจักรพูดกับตัวเองและทูลต่อพระเจ้า ส่วนผู้เผยพระวจนะควรพูดสัก2 หรือ 3 คนและให้คนอื่นๆไตร่ตรองสิ่งที่เขาพูดให้ดี หากมีการทรงสำแดงแก่บางคนที่นั่งอยู่ให้ผู้พูดคนแรกนิ่งก่อน เพราะว่าพวกท่านทั้งหมดจะได้เผยพระวจนะทีละคนเพื่อให้ทุกคนได้รับคำสอนและคำให้กำลังใจ จิตวิญญาณของผู้เผยพระวจนะย่อมอยู่ในบังคับของผู้เผยพระวจนะ เพราะพระเจ้าไม่ใช่พระเจ้าแห่งความวุ่นวายแต่ทรงเป็นพระเจ้าแห่งความสงบสุข ตามที่ปฏิบัติกันในที่ประชุมทั้งปวงของประชากรของพระเจ้า ผู้หญิงควรนิ่งเสียในคริสตจักรไม่ได้รับอนุญาตให้พูด แต่ต้องนอบน้อมยอมจำนนตามที่บทบัญญัติระบุ ถ้าอยากถามเรื่องใดควรถามสามีที่บ้าน เป็นเรื่องน่าอายที่ผู้หญิงจะพูดขึ้นมาในคริสตจักร พระวจนะของพระเจ้าเกิดมาจากพวกท่านหรือ พระวจนะมีมาถึงท่านพวกเดียวหรือ ถ้าใครคิดว่าตนเป็นผู้เผยพระวจนะหรือมีของประทานฝ่ายจิตวิญญาณก็ให้เขายอมรับว่าข้อความที่ข้าพเจ้าเขียนมาถึงท่านนี้เป็นพระบัญชาขององค์พระผู้เป็นเจ้า ถ้าเขาละเลยเรื่องนี้ตัวเขาเองจะถูกละเลย เหตุฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายของข้าพเจ้า จงกระตือรือร้นในการเผยพระวจนะ และอย่าห้ามการพูดภาษาแปลกๆเลย แต่ควรทำทุกสิ่งอย่างเหมาะสมและเป็นระเบียบ